สวัสดีครับวันนี้ผมอยู่ที่ริมธารน้ำตกวังตะไคร้นะครับก็เป็นแปลงที่ดินที่แบ่งขายนะครับพื้นที่ขนาด150 160 แล้วก็170 ตารางวานะครับเป็นแปลงขนาดพอเหมาะพอดีที่จะสร้างบ้านนะครับมีลูกค้าถามมาเยอะนะครับว่าริมธารด้านหลังน้ำเป็นยังไงบ้างแล้วตอนนี้นะครับนี่ผมพามาดูบรรยากาศใกล้ๆนะครับมองให้เห็นกันชัดๆไปเลยครับนี่คือด้านท้ายแปลงของริมน้ำนะครับเห็นไหมครับตอนนี้น้ำกำลังสวยนะครับแล้วก็ไหลยาวตลอดทั้งวันเลยครับนี่ครับนี่ตอนนี้ก็ผมก็นั่งบรรยากาศของริมน้ำนะครับ น่าอยู่มากครับนี่ครับตอนนี้นั่งอยู่ที่ฝายน้ำนะครับก็จะมีเสียงดังของน้ำนิดนึงนะครับนี่นะครับด้านท้ายแปลงนะครับก็ใครที่กำลังมองหาที่ดินสร้างบ้านทำพูลวิลล่าหรือแม้แต่จะสร้างบ้านอยู่หลังเกษียณนะครับที่นี่น่าอยู่มากๆครับบรรยากาศก็ดีและที่สำคัญอยู่ใกล้แหล่งท่องเที่ยวนะครับใกล้กับเขื่อนขุนด่านนะครับใกล้น้ำตก วังตะไคร้น้ำตกนางรองนะครับแล้วที่สำคัญก็จะมีสาริกาอยู่ด้วยใกล้ๆนะครับเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับแล้วก็สามารถสร้างบ้านอยู่ได้แบบสบายนี่ผมยืนอยู่ด้านหลังนะครับตรงนี้ก็จะเป็นแปลงที่ดินนะครับเห็นไหมครับ นี่นะครับก็จะชันๆนิดนึงนะครับเพราะว่าดินค่อนข้างจะสูงครับพี่ไม่ต้องกังวลเรื่องว่าน้ำจะท่วมหรือเปล่าน้ำปลามีไหมเพราะดินค่อนข้างสูงเลยด้านหลังนี่นะครับก็สามารถปรับเป็นระดับทางลงมาได้นะครับตอนนี้ผมก็อยู่บรรยากาศใกล้ๆนี่นะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูบรรยากาศโดยรอบๆนะครับว่าสวยงามขนาดไหนนะครับนี่นะครับตรงด้านนี้นะครับก็จะเป็นท้ายแปลงนะครับที่เราเห็นแปลงที่ดินตรงนี้มีกระท่อมตรงนี้ก็จะเป็นที่ดินของเรานะครับปรับแล้วนะครับเห็นไหมครับทำทางลง slope มาอย่างดีตรงนี้ก็เป็นพื้นดินนะครับเห็นไหมครับนี่ เดี๋ยวนี้คือด้านท้ายแปลงครับนี่ลำน้ำ มาแบบนี้เลยนะครับ น้ำนี้ก็มาจากน้ำตกวังตะไคร้นะครับซึ่งไหลมาเป็นลำน้ำสาขาของวังตะไคร้ นี่นะครับก็ไหลตลอดทั้งปีแบบนี้นะครับน่าอยู่มากๆครับนี่นะครับใครที่ชอบน้ำบรรยากาศหลักล้านแบบนี้นะครับโอ้โหครับรีบเข้ามาดูด่วนได้เลยนะครับวันนี้ก็เหลือแค่3แปลงสุดท้ายเท่านั้นนะครับพาไปดูกันใกล้ๆนะครับนี่นะครับบรรยากาศแบบนี้นะครับหายากมากๆอุ้ย เดี๋ยวไปดูกันนะครับนี่นะครับตอนนี้ขออนุญาตขึ้นมาก่อนแป๊บหนึ่งนี่นะครับอันนี้เป็นบ้านของข้างเคียงนะครับด้านหลังครับนี่ก็จะมีน้ำล้นออกมาเห็นไหมครับ นี่นะครับ ก็นี่เป็นช่วงของท้ายแปลง3แปลง4นะครับก็จะมีร่มรื่นแบบนี้นะครับมีไม้ที่ขึ้นอยู่ข้างลำธารเห็นไหมครับ มีใบเตยนะครับนี่นะครับตรงนี้น้ำก็จะมีปลาด้วยครับ นี่ปลาช่อน เห็นไหมครับ มีปลาด้วยนะครับเห็นไหมปลาอยู่ข้างน้ำตกนี่นะครับก็เป็นแปลงช่วงท้ายนะครับ ช่วงท้ายแปลงที่ดินที่เราแบ่งขายก็จะอยู่ด้านบนตรงนี้นะครับมีแปลง3แปลง4แปลง5แปลง6นะครับช่วงท้ายแปลงตรงนี้ ทำฝายไว้เห็นไหมครับทำฝายไว้ให้มีน้ำนะครับน้ำเสียงดังมากเลยนะครับทำฝายไว้เหมือนอยู่ใกล้ๆกับน้ำตกเลยทีเดียวครับนี่เห็นไหม น้ำเยอะครับช่วงนี้น้ำกำลังสวยน้ำใสน่าเล่นนะครับใครที่ต้องการอยากเล่นน้ำนะครับช่วงนี้มาได้เลยนะครับนี่นะครับเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงน้ำเยอะนั่นคือแปลงที่ดินของเรานะครับอยู่ช่วงด้านหลังนี้ เห็นไหมครับ นี่เลยครับใครที่ซื้อที่ดินที่นี่นะครับจะได้บรรยากาศแบบนี้ไปตลอดทั้งปีเลยนะครับนี่นะครับบรรยากาศน้ำแบบนี้ ชุ่มฉ่ำแบบนี้นะครับร่มรื่นแบบนี้หายากมากๆเลยนะครับนี่นะครับ น้ำนี้ก็จะมาจากน้ำตกวังตะไคร้นะครับนี่ครับไหลตรงมาจากวังตะไคร้เลยด้านหลังนี้เขาทำเป็นที่สำหรับนั่งพักผ่อนนะครับนั่งกินเหล้านั่ง ชิลบรรยากาศนะครับ มีสแลมด้านหลังนี่คือท้ายแปลงชนกันนะครับนั่นคือแปลงที่ดินอยู่ด้านหน้า นี่นะครับบรรยากาศร่มรื่นแบบนี้นะครับเห็นไหมครับ นี่ครับธารน้ำตกก็จะมีไหลมาแบบนี้ครับน่าอยู่นะครับแล้วเป็นน้ำตกครับน้ำเขาจะวิ่งอยู่ตลอดนะครับเรื่องปัญหาน้ำเน่าน้ำเสียหรือไม่มีเลยครับเพราะว่าเป็นน้ำที่วิ่งอยู่ตลอดทั้งปีไหลจากที่สูงลงมาที่ต่ำอยู่ตลอดนะครับนี่นะครับบรรยากาศด้านหลัง นี่นะครับสวยมากๆครับใครที่ต้องการหาที่ดินนะครับซื้อเก็บไว้เนี่ย สวยมากครับที่แบบนี้หายากจริงๆนะครับที่ติดริมน้ำและเป็นริมน้ำลำธารแบบนี้นะครับธรรมชาติแบบนี้นะครับมีส่วนเว้าส่วนโค้งสวยงามมากครับแล้วที่สำคัญที่นี่ร่มรื่นต้นไม้ใหญ่เยอะครับนี่ครับเห็นไหม ต้นไม้ใหญ่ที่นี่สวยจริงๆครับนี่ผมถ่ายจากท้ายแปลงแปลง3แปลง4นะครับ หินน้ำตกก็จะเป็นหินกลมๆแบบนี้นะครับ หินกลมๆแบบนี้นี่ช่วงด้านหลังลำธารนะครับบรรยากาศดี นี่นะครับเห็นไหมครับนู่นมีต้นไม้ใหญ่นะครับก็ร่มรื่นมากครับใครที่กำลังอยากได้นะครับทำพูลวิลล่าทำบ้านพักนะครับบ้านพักตากอากาศที่นี่สวยมากครับให้ลองแวะเข้ามาดูสนใจโทรหาเอกได้เลยนะครับ 088-145-1155 ครับรีบโทรมาด่วนครับเหลือ3แปลงสุดท้ายแล้วครับสวัสดีครับ